สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆ อีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวสกลได้ตำมาม่า นั่นแน่ กับนี่ หมูสามชั้น หมูสามชั้นสาวสกลเอามาทอดเองเด้อพี่น้อง ชุบแป้งแล้วก็เอาลงทอดน้ำมันเดือดๆ เนาะ ได้แนวกินอันนี้ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ สิกินกับหยังให้มันเข้ากันนะ ก็เลยหมากหุ่งก็บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อ ก็เลยดัดแปลงง่ายๆ เลย ตำมาม่า เพื่อนที่ร่วมงานมักเฮ็ดให้กิน สาวสกลก็ได้ละของแลงมื้อนี้เนาะ พี่น้องมากินนำกัน หากะเฮ็ดออกมาเลยได้นี่ ทอดฮ้อนๆ เลย กรอบ สิกินเบิดอยู่บ่ <laughs> ลมเย็นๆ บ่ได้เป็นหมูกงหมูกรอบคือเขาดอกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่มีเวลา หมูกรอบมันต้องตากเนาะ แม่นบ่ล่ะ สาวสกลน่ะบ่ได้ตาก มันต้องตาก มันต้องใช้เวลาเด้ ก็เลย เอ้า ง่ายๆ เลย ว่าเฮาแบบ ทอดเอาก็ได้นี่หว่า แซ่บคือกันเนาะ พี่น้องมากินนำกันเด้อ แซ่บ แซ่บ น่าจะมีหมากกระถินเนาะพี่น้อง สาวสกลเห็นอยู่หมากกระถินค่ะ ในตลาดน่ะ แต่ว่ามันดำ แบบเขาแกะแล้วนะ แบบไปซื้ออันฟักเป็น เขาฮ้องว่าหยัง เป็นแบบที่มันยังบ่แกะผัด มันเหี่ยว ก็เลย เออ บ่เอา ข้าวแลงเด้นี่ กินแล้วก็แล้วแลงเลยนอน มื้ออื่นสู้กันใหม่ ขอโทษเด้อพี่น้อง <laughs> หนังมันกรอบโพด มันยำบ่ขาด ฟันปลอมสิหลุด นกเข้าฮังล่ะ ค่ำแล้วเนาะ เฮือนไผซานมันล่ะ ตำมาม่านี่กะลวกสองห่อได้พี่น้อง ลูกชายผัดเห็นแม่ลวกแล้วผัด อ้า แม่อยากกินนำ เพราะว่า แบ่งให้เพิ่นครึ่งนึง สาวสกลก็เลยได้ห่อครึ่ง กะว่าสิตำให้พอดีกับสามชั้นทอดหั้นนะ เดี๋ยวค่ะ หมดก่อน ตำมาม่าเบิดก่อนหมูสามชั้นน่ะบัดนี้ หมดละพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวสิเอาไว้ไปแบ่งให้ลูกชายกินแลงเนาะ เผื่อเพิ่นอยากกินนำข้าวเหนียว มื้อนี้สาวสกลก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เบิ่งสาวสกลแหน่เด้อ ให้สาวสกลมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป สาวสกลกะฮักแพงพี่น้องซุคน มื้อนี้กะค่ำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีจ้า